เปิดปูมลากไส้หมอหยอง จอมลวงโลก พัวพันกิมเอ็งคุณนายไก่ คดีทุจริตเครื่องราช ฮือฮากันไปทั้งบางเมื่อตำรวจเปิดฉากทะลวงแก๊งหมิ่นเบื้องสูง ด้วยการรวบรวมนายสุริยันสุจริตพลวงศ์หรือหมอหยอง หมอดูคนดังเมืองไทย พร้อมหนุ่มอาร์ตชัตเตอร์มหาเทพ จิระวงศ์วัฒนเทวาสิน เพื่อนสนิท คนดัง และสารวัตรเอียด พันตำรวจตรีปรากุมวารุณประภา นายตำรวจคนดัง ในข้อหากระทำผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง หมอหยองเป็นใครมีความน่าสนใจอย่างไร วันนี้ผู้สื่อข่าวขอโฟกัสเฉพาะ นายสุริยันสุจริตพลวงศ์ในฐานะตัวเอกของเรื่อง เพื่อทราบเส้นทางชีวิตอย่างแก่น ทั้งในด้านมืดและสว่าง ประวัติคร่าวๆของหนุ่มใหญ่เจ้าของมัตโต้ จริงใจนะจ๊ะ เกิดที่จังหวัดตรัง มีพี่น้องมากถึง สิบสาม คน เขาเป็นคนที่เก้า บิดามารดาประกอบอาชีพค้าขาย ตอนเด็กมีชีวิตเร่นแค้นที่สุด ครอบครัวเขาก็เหมือนครอบครัวคนไทยจำนวนมาก ในชนบทที่ต้องอพยพมาตายเอาดาบหน้า อย่างที่กรุงเทพมหานคร ชีวิตใหม่ในเมืองหลวง เด็กชายหยองดิ้นรนปากกัดตีนถีบ หาเลี้ยงตัวเอง เป็นค่าเล่าเรียนด้วยอายุเพียงเจ็ดขวบ ต้องออกเร่ขายหนังสือพิมพ์ เติบโตขึ้นมาหน่อย ทำงานเป็นลูกจ้าง แต่ยังไม่ทิ้งอาชีพตระเวนขายหนังสือพิมพ์ ตามสี่แยกต่างๆ ในบันทึกชีวิตหมอหยองได้ระบุว่า วันหนึ่งเหมือนโชคชะตาฟ้าลิขิต ขณะที่เด็กชายหยอง เด็กบ้านนอกตัวเล็กๆ กำลังวิ่งขายหนังสืออยู่นั้น มีรถสามล้อวิ่งมาด้วยความเร็ว แล้วชนร่างเขาอย่างจัง จนสลบไปถึงห้าคืนหกวัน เขาเห็นตัวเองเดินอยู่ในที่กว้างใหญ่ เสมือนสนามหญ้ากว้างๆ ผู้คนเดินไปข้างหน้า ไม่มีใครพูดคุยด้วย แม้เขาพยายามเรียก หรือพูดคุยด้วย แต่คนเหล่านั้นต่างไม่สนใจ พากันเดินไปข้างหน้าอย่างมุ่งมั่น ครู่ต่อมา เขาเห็นพระสงฆ์รูปหนึ่ง เดินอยู่ข้างหน้า จิตสำนึกตอนนั้นบอกว่า นั่นคือหลวงปู่ทวด พระเถระผู้ศักดิ์สิทธิ์ มีผู้คนนับถือทั้งประเทศ โดยเฉพาะชาวปากใต้ ที่เขาคิดเช่นนั้นก็เพราะตัวเขาก็แขวนเหรียญหลวงปู่ทวด ที่แม่ให้แขวนคอไว้ คุ้มครองตัวเอง เด็กชายหยองตะโกนเรียกหลวงปู่หลวงปู่อย่างสุดเสียงแต่ท่านก็ไม่ตอบ เพียงหยุดเดินแล้วหันมามองหน้าไม่พูดไม่ขยับริมฝีปาก จิตสำนึกพาให้เดินตามท่าน ท่านจะพาไปไหน เด็กชายหยองถามตัวเองแต่ทุกอย่างยังเหมือนเดิมคือไร้คำตอบ ครู่หนึ่งจึงผ่านลานกว้างมีแสงสว่างสลัวสลัวเหมือนตะเกียงอยู่ข้างหน้า พอเดินเข้าไปใกล้จึงเห็นว่าข้างหน้าเป็นศาลาใหญ่ จมูกสัมผัสกลิ่นหอมของดอกไม้นานาชนิดกรุ่นหอมเย็นสบายไปทั่ว ขณะนั้นเองพระเถระรูปนั้นหยุดเดินแต่ยังไม่หันมา เด็กชายหยองจึงทำได้แค่ ยืนรออยู่ข้างหลัง อาตมาพาเจ้ามาส่งถึงที่ของเจ้าแล้ว หลวงปู่องค์นั้นไม่ได้ขยับริมฝีปากแม้แต่น้อย แต่เสียงพูดเข้ามาเต็มหูสองหูของเด็กชายหยอง พอตั้งสติได้ถามกลับว่าส่งถึงไหน เพราะในใจอยากจะให้พากลับบ้าน พระเถระรูปนั้นก็หายตัวไป เขาจึงค่อยๆเดินขึ้นไปในศาลา ข้างในบรรยากาศเย็นและรู้สึกว่าไม่เคยเห็นสถานที่นี้มาก่อน ทันใดนั้นเมื่อเขาแหงนหน้าขึ้นก็ต้องผงะกับสิ่งที่เขาเห็น ก็คือองค์พระพิฆเนศ ในตอนนั้นเด็กชายหยองยังไม่รู้จักว่าท่านเป็นเทพหรือเป็นองค์อะไร จึงตกใจมากเพราะเห็นศีรษะเป็นช้าง ปฐมบทหมอหยองเริ่มจากชีวิตวัยเด็ก จากชนบทที่มาจากครอบครัวยากจนต้องดิ้นรนฝ่าฟันอุปสรรคด้วยตัวเองและจุดเปลี่ยนของชีวิต นำเข้าสู่เส้นทางหมอดูคนดัง จนถึงโหรขั้นเทพ มาจากความศรัทธาของผู้คน ที่มีต่อหลวงปู่ทวดและองค์พระพิฆเนศนั่นเอง หากดูตามเรื่องราวแล้วไม่มีอะไรสลับซับซ้อน วิธีการผูกตัวเองเข้ากับศูนย์รวมทางจิตวิญญาณก็คือลูกไม้เก่าๆ แต่มักใช้ได้ผล จังหวะชีวิตหลังฟื้นจากความตายห้าคืนหกวัน เด็กชายหยองกลายเป็นที่กล่าวถึงของคนรอบข้างจนเริ่มเติบโตเป็นหนุ่มชื่อเสียงของหมอหยองเริ่มติดตลาดมีการกล่าวถึงเทพในร่างสามัญชน สามารถดูโชคชะตาทำนายอนาคตได้แม่นราวกับตาเห็น ย้อนกลับไปปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นักข่าวรุ่นลายคามเล่าให้ฟังถึงเส้นทางยอดหญิงนักต้มที่เชื่อว่ามีความเกี่ยวข้องกับสุริยันสุจริตพลวงศ์หรือหมอหยองไม่มากก็น้อย ยอดหญิงนักต้มโลกไม่ลืมหนีไม่พ้น คุณหญิงกิมเองและคุณนายไก่วันธนี ในคราวนั้นมีกรณีนักการเมืองดาวรุ่งระดับประเทศ อักษรย่อสอเสือ จังหวัดใหญ่แห่งหนึ่งของภาคอีสาน คุณนายไก่วันธนี อาศัยความมักคุ้นกับนักข่าวที่ไม่รู้เท่าทันบางคน คาบข่าวโกหก พกลมไปตีพิมพ์หน้าหนึ่ง สร้างเครดิตความน่าเชื่อถือให้กับตัวเอง จนกลายเป็นโจ๊กสอนน้องๆ นักข่าวรุ่นหลังๆเรียกว่าเล่าไปหัวเราะไป เพราะนักข่าวที่หลงคารมคุณนายไก่วันธนี ทุกวันนี้ยังมีตัวตน บางคนขยับมีตำแหน่งหน้าที่ใหญ่โตในสังคม ข่าวใหญ่ที่ว่าก็คือ คุณนายไก่วันธนีแม่ไม้ทรงเครื่องพันล้าน ประกาศแต่งงานกับนักการเมืองสอเสือ แห่งภาคอีสาน มีการจัดฉากความรักหวานแหวว ถึงขั้นขับรถเบนซ์ห้าร้อยคัน ยาวไปดูเรือนหอ ราคาสามล้าน แต่ไม่ถูกใจฝ่ายหญิง เพราะเห็นว่านักการเมืองดังมีอนาคตเป็นรัฐมนตรี บ้านพักจะต้องหรูหราสมเกียรติ ตามสเปคต้องมีสนามเทนนิส สระว่ายน้ำ ตกลงว่าวันเปิดตัวซื้อลางรักต้องเลื่อนออกไป ระหว่างนั้นมีเสียงซุบซิบทำนองว่านิยายตกถังข้าวสารของนักการเมืองคนดังคงไม่เข้าท่าแล้ว เนื่องจากมีมือดีไปสอรู้ข้อเท็จจริงว่าคุณนายไก่วันธนีคือเศรษฐีนีกำมะลอ เมื่อวันกำหนดวิวาไม่ได้ หอรักยังหาไม่เจอ จึงมีข่าววงในแชร์ออกมาว่า แท้จริงแล้ว คุณนายไก่วันธนียอมเอาตัวเข้าแลก ยอมแต่งเรื่องจัดฉากให้ตัวเอง เป็นไม้พันล้าน ก็เพื่อหวังสัมปทานเดินรถจากนักการเมืองสอเสือนั่นเอง นิยายรักสาวนักตุนกับนักการเมือง งกแต่โง่ จบลงด้วยฝ่ายชายต้องยอมควักเงินสด เจ็ดหมื่น บาท เพื่อเลิกรากับคุณนายไก่วันธนี จบจากนักการเมืองสอเสือแห่งภาคอีสาน ชีวิตของคุณนายไก่วันธนียังคงโลดแล่น คราวนี้ได้สามีเป็นแป๊ะแก่ แต่บอกกับเพื่อนบ้านว่าเป็นพ่อ แอบไปซื้อแฟลตการเคหะแห่งหนึ่ง แถวชานเมืองกรุงเทพ เรื่องราวตอนนี้มีทั้งแสบ รักคนดราม่า เมื่อเธอพลาดมีลูกกับสามีคนใหม่ แต่ความอดอยากมาเยือน ต้องเลี้ยงลูกเองตามลำพัง เงินทองชักหน้าไม่ถึงหลัง เพราะสามีอาแปะไม่มีความสามารถทางเศรษฐกิจ วันหนึ่งหลังมีประชาชนชาวแฟลตเห็นคุณนายไก่วันธนีทะเลาะตบตีกับสามีอาแปะ เรื่องจึงแดงตกเป็นขี้ปากว่า แท้จริงแล้วพ่อก็คือผัว เมื่อเลิกราจากสามีคนนี้ คุณนายไก่วันธนีจึงต้องกระเสือกกระสนดูแลตัวเอง มีคนเห็นเธอออกจากแฟลตห้องพักตอนตีห้าแล้วกลับมาตอนสามทุ่ม ทำอย่างนี้นานเป็นเดือน เพื่อนบ้านสอดรู้สงสัยว่าเด็กจะอยู่อย่างไร มีใครดูแลหรือเปล่า จึงเอาบันไดปีนดูช่องลม ภาพที่เห็นก็คือเด็กชายวัยสามขวบ นั่งก้มหน้าอยู่ใกล้ชามข้าวเปล่าที่ไม่มีกับข้าวแม้แต่นิดเดียว ก่อนระหิตจากแฟลตที่พัก คุณนายไก่วันธนีไม่ทิ้งลายเสือ ช่วงนั้นโทรศัพท์กรุงเทพ หากมีใครมีไว้ประจำบ้าน มันโชคดียิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่สาม เพราะบางเลขหมายบางชุมชน มีราคาตั้งแต่หลักหมื่นถึงแสน เมื่อคิดค่าครองชีพในขณะนั้น ราคาทองคำไม่น่าเกินบาทละ หนึ่งถึงสองพัน จะด้วยความสามารถในทางใดไม่ปรากฏ คุณนายไก่วันธนีเสกโทรศัพท์มาที่แฟลตได้เพียงเครื่องเดียวหลังเดียว ทั้งที่แฟลตดังกล่าวมีสมาชิกพักอาศัยนับสิบแท่ง วิธีหาเงินง่ายๆก็คือให้เพื่อนบ้านพ่วงใช้ โดยคิดเงินกินเปล่าๆเป็นรายๆ มีคนสนใจใช้บริการคุณนายไก่วันธนีสิบกว่ารายได้ เงินมาจากก้อนหนึ่ง คุณนายไก่วันธนีจึงหอบลูกน้อย เพ่นจากแฝดกลางดึกคืนต่อมา ทิ้งปัญหาเจ้าหนี้เงินผ่อน และเพื่อนบ้านผู้อาศัยโทรศัพท์พ่วงไว้เบื้องหลัง เส้นทางชีวิตคุณนายไก่วันธนีกำลังสนุก แต่ในอีกมุมหนึ่งของกรุงเทพ คุณหญิงกิมเอง ซึ่งเชื่อว่าเป็นพี่สาวแท้ๆของคุณนายไก่วันธนี มีฉากตื่นเต้นเร้าใจไม่แพ้กัน คุณนายกิมเองไม่นิยมวิธีหลอกต้ม โดยอ้างว่าเป็นเศรษฐีนีแม่ไม้ทรงเครื่อง แต่จะใช้การทรงเจ้าทำนายทายทัก โดยใช้พระพิฆเนศเป็นจุดขายเปิดตัวอย่างสวยหรู เมื่อคุณนายกิมเองเดินทางมาแจ้งความยังสถานีตำรวจบุปผาราม ย่านฝั่งธน และพบกับนายตำรวจหนุ่ม เพิ่งติดยศร้อยตำรวจตีหมาดๆ ที่นั่นความสัมพันธ์จากประชาชน ผู้เข้าร้องทุกข์ แต่มีมาดดี มีแววเศรษฐี แถมมีพูดคุยด้วย คุณนายกิมเองคือตัวจริง มีสายสัมพันธ์กว้างขวาง รู้จักกับนักการเมืองใหญ่ ข้าราชการตำรวจ ทหารระดับบิ๊กๆแทบทุกคน และแน่นอนว่าเพื่อให้สมจริง จึงต้องใช้วิธีวิธีการเดียวกับคุณนายไก่วันธนี คือให้ความเป็นกันเองกับนักข่าว โดยเฉพาะนักข่าวตระเวนอาชญากรรม ที่ต้องขึ้นลงโรงพักกันเป็นประจำ ความรักระหว่างคุณนายกิมเองกับผู้หมวดหนุ่มหวาน หวานชื่น จนถึงขั้นอยู่กินกันอย่างเปิดเผย คุณนายกิมเองไม่คิดอะไรมาก ตั้งสำนักเข้าทรงพระพิฆเนศอยู่บนแฟลตตำรวจที่พักหลังโรงพักนั่นเอง มีบรรดาลูกเมียตำรวจเข้าไปดูเจ้าเข้าทรงไม่เว้นแต่ละวัน แม้แต่นายตำรวจบางนายยังเข้าใช้บริการ จนมีเบื้องหลังสนุกๆเล่ากันมาว่าแท้จริงแล้ว คุณนายกิมเองมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับตำรวจใหญ่ในกองบัญชาการตำรวจนครบาล ช่วงนั้นเมื่อมีนายตำรวจระดับผู้กอง ระดับสารวัตรมาให้ทำนาย ใครที่เป็นสายเดียวกับสามี จะทำนายว่าโชคดีได้เลื่อนขั้น ใครไม่ถูกกันบอกโชคร้ายแล้ว แอบไปวิ่งเต้นให้ตำรวจใหญ่ เป็นคนจัดการบัญชีโยกย้ายให้ วันเวลาผ่านไปเกิดเรื่องใหญ่โตในบ้านเมือง คือคดีทุจริตเครื่องราช ตัวเอกของเรื่องก็คือ คุณนายไก่วันธนี บุกแจ้งความเปิดโปงถึงขบวนการเลวร้าย มีทั้งพระเถระผู้ใหญ่ และบุคคลอื่นๆ เข้ามาเกี่ยวข้องมากมาย พระผู้ใหญ่ถูกจับสึก ข้าราชการที่เกี่ยวข้องคนหนึ่ง ทนอับอายและกดดันไม่ไหว ต้องปิดชีพยิงตัวตาย และหนึ่งในจำนวนผู้ถูกกล่าวหาก็คือ คุณนายกิมเอง ระหว่างการขุดคุยขบวนการทุจริตเครื่องราชดำเนินไปนั้น คุณนายไก่วันธนี ปรากฏตัวขึ้น ณ สำนักงานใหญ่หนังสือพิมพ์ หัวสีฉบับหนึ่ง เพื่อขอแก้ข่าว ในฐานะที่ถูกพาดพิงหลายเรื่อง จากการสนทนากว่าสามชั่วโมง คุณนายไก่วันธนีเริ่มด้วยความเป็นมาของเธอ โดยระบุว่าต้องเข้ามาเกี่ยวข้องกับคดีคดีทุจริตเครื่องราช เพราะเบื้องบนใช้ให้มาชำระพระพุทธศาสนา ต่อมานั้นมีการพูดคุยออกรถ คุณนายไก่วันธนีจึงค่อยๆหลุดยอมเปิดเผยถึงด้านมืดของชีวิต เช่น การคบหาเพื่อนชายหลายคน และมีด้วยกันทุกระดับ ตั้งแต่บิ๊กทหาร อดีตประธานสภาผู้แทนราษฎรคนหนึ่ง รัฐมนตรี ข้าราชการใหญ่ ทั้งพลเรือนและตำรวจ รวมทั้งนักข่าวอีกหลายสำนัก ข่าวการทุจริตเครื่องราชเริ่มซาลง แต่ในวงประชุมสำนักงานใหญ่ สำนักข่าวใหญ่ ยังคงมีเรื่องของคุณนายไก่วันธนีมาเล่นตลอด เมื่อมีผู้เสนอข่าวให้แก้ข่าวให้ว่า ไก่วันธนีร่ำรวยจริง และมิได้เป็น สิบแปด มงกุฎตามที่ถูกกล่าวหา มีการนำเช็คเงินสดจำนวน ห้าแสน บาท มอบให้กับบิ๊กทกองทัพ ในขณะนั้นจึงมีการตรวจสอบไปยังธนาคารและกองทัพ เนื่องจากเป็นเงินบริจาคการกุศล ปรากฏว่าเช็คเด้ง ธนาคารปฏิเสธการจ่ายเงิน หนังสือพิมพ์หัวสีประโคมเป็นข่าวใหญ่ แต่อีกวันเดียวมีหนังสือพิมพ์หัวขาวดำสวนกลับด้วยดราม่าคุณนายไก่วันธนีเครียดจัดที่ถูกสื่อตามกัดตามจิกจึงกินยาฆ่าตัวตาย จุดตรงนี้แหละทำไมเกี่ยวข้องกับสุริยันสุจริตพลวงศ์ ก่อนถึงปัจฉิมบทนักข่าวลายคามตบท้ายว่าเมื่อมีโอกาสเจอกับคุณนายไก่วันธนีอีกครั้ง ในเวลาหลายเดือนต่อมาการพูดคุยแบบหลังไมค์ไม่เกี่ยวข้องกับการนำเสนอเป็นข่าวจึงเกิดขึ้นอีกครั้งไก่วันธนียอมรับว่าวิธีแก้ข่าวให้สังคมเกิดความเห็นใจนั้นมาจากคำแนะนำของหมอหยอง และเมื่อถามอีกว่าแท้จริงแล้วคุณหญิงกิมเองและคุณนายไก่วันธนีและสุริยันสุจริตพลวงศ์คือพี่น้องร่วมท้องเดียวกันหรือไม่ คำตอบจากคุณนายไก่วันธนีคือเราเป็นพี่น้องกันจริง ด้วยพฤติกรรมลวงโลกอย่างสุดแสบนั้น แม้นักข่าวลายคามคนต้นเรื่องกลับไม่กล้าฟันธง รวมทั้งผู้สื่อข่าวผู้จัดการทีมข่าวอาชญากรรม แต่ขอให้เชื่อว่าทุกคนไม่พ้นกฎแห่งกรรมรวมทั้งหมอหยองกับสมัครพรรคพวกที่กำลังเผชิญอยู่ ก่อนตกเป็นผู้ต้องหาคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม หมอหยองระหว่างที่ถูกควบคุมตัวที่เรือนจำชั่วคราวแขวงถนนนครชัยศรีหรือมทบสิบเอ็ด หมอหยองมีอาการป่วยจากความดันโลหิตสูง ประกอบกับมีความเครียดและวิตกกังวลจนถูกนำส่งเข้ารักษาในทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ก่อนถูกกลับมาควบคุมตัวไว้ที่เรือนจำชั่วคราวเช่นเดิม โดยกรมราชทัณฑ์ ได้ยืนยันมาอย่างต่อเนื่องว่าอาการป่วยของหมอหยองดีขึ้นและหลังจากการเข้ารับการรักษาในทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์อาการก็เป็นปกติดีท่ามกลางข่าวลือสะพัดว่าหมอหยองเสียชีวิตแล้ว วันที่ เก้า พฤศจิกายนพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายารมว.ยุติธรรมได้แถลงต่อสื่อมวลชนว่าหมอหยองได้เสียชีวิตแล้วที่ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์เนื่องจากติดเชื้อในกระแสเลือดและได้มีการประสานญาติเพื่อเข้ารับศพแล้ว